คลิปนี้เราจะพาไปชมวัดอาฮงศิลาวาสนะคะ ที่อยู่อำเภอเมืองบึงกาฬนะคะ แต่ว่าตอนเช้าเราจะใส่บาตรกันก่อนค่ะ วันเดือนปี สวยไหมคะ
มันน้อยไม่เหลียวไม่เห็นเลย
อ่า
ขอบคุณหนึ่งสองอ่ะกดค่ะ
อันนี้กดวิดีโอค่ะ
อ้าว
ไปแคปหน้าจอเอา
รุ่นนี้ก็ไว้ถ่ายรูป <laughs> บางรุ่นนี่จะมืดเลย
มืดฮะ อันนี้เขาประมวลผลได้ดีฮะ
วัดวัดอาฮงตรงนี้เป็นแม่น้ำโขงสุดแดนสยามนะคะหนึ่งมกราสองห้าห้าเก้าประตูสู่ อาเซียนอ่าไปดูเลยค่ะ อยู่ตรงนู้น เห็นไหมคะฝั่งนู้นเป็นลาว อ่าฝั่งนู้นเป็นลาวค่ะ สวยมาก แม่น้ำโขงสุดแดนสยามหนึ่งมกราสองห้าห้าเก้าเปิดประตูสู่อีสานอาเซียถึง ว่าจุดอะไร มาถึงที่ไหนคะ
วัดอาหง
วัดอาฮงตรงไหน
ตรง ติดกับแม่น้ำโขง
อ่า
เป็นสะดือแม่น้ำโขง
ตรงไหนบริเวณไหนคะ
นู่นตรงหน้าวัดนู่นนะ
หน้าวัดเนาะน่าจะเป็นหน้าวัดตรงนู้นเนาะ
เดี๋ยวต้องถามคนจุดไว้ก่อน
นะ ไว้ดูเรือ ฝั่งนู้นเป็นลาวค่ะ โอ้มีวัดด้วยเห็นนะ ภูเขาเยอะมากเลย วัดอาฮง อ๋อ นี่ไงคะ เขาเขียนป้ายไว้ เขาบอก นี่ สะดือแม่น้ำโขง ในที่สุดแล้วก็มาถึงนะคะ อำเภอบึงกาฬ เอ้ย จังหวัดบึงกาฬค่ะ โอ้โห ลึกที่สุดเลยเขาบอกลึกประมาณสองร้อยเมตร พาแม่เดินไป <laughs> แม่จะเหนื่อยหรือเปล่า
น้อยดูทางลงตรงนั้นน้อย
อ่าอ่า ตรงนู้นจะเป็นไอ้นี่ไง ฝั่งลาวใช่ไหม
อ๋อ
เขาบอกตรงเนี้ยจะลึกที่สุด สะดือแม่น้ำโขงอะค่ะ เขาบอกจะลึกที่สุด มันมีดอนทรายตรงนู้นด้วย อุ้ยท้องฟ้าสวยๆแม่ดูดิ
อืม
นี่
อ๋ออันนู้นฝั่งลาวเหรอน้อย
ใช่ค่ะตรงนู้นฝั่งลาวนั่นนะที่มีพระค่ะ
อ๋อ
ฝั่งลาว ไม่ใช่ฝั่งลาว ไม่ใช่ฝั่งเรานะ ฝั่งลาวประเทศลาว
ฝั่งลาว
ประเทศลาวอะค่ะ เนี่ยค่ะ ประเทศลาว สวย อืม เขาบอก
ประเทศลาว
อืม อืม สวยมากเลยวิว วัดอาฮงค่ะ อืม แต่มันจะมีข้างหน้าด้วยนะ โอ้ดูหินตรงนั้นสิ โอ้ตรงนี้เป็นอะไรอะ ตรงนี้สวย เราลองเข้าไปดูนะคะ ตรงนี้เป็นประวัติ วัดอาฮงศิลาวาส สะดือ สะดือแม่น้ำโขงลึก สองร้อยเมตร อือหือ อืม ด้านในค่ะ อ๋อ มีพระบรมสารีริกธาตุเหรอ พระพุทธชินราชเหรอคะ วิวดีมากเลย <laughs> แม่น้ำโขงสุดเขตประเทศไทย ว้าว สุดเขตประเทศไทย อุ๊ย <laughs> ลงไปตรงนั้นก็เป็นลาว แล้วลงไปดูก่อน <laughs> อุ๊ย หินเหมือนกบเลย <laughs> หินเหมือนหัวกบเลย หินแตกระแหง อืม ฝั่งนู้นเห็นไหมคะ โอ้ย ภูเขาสลับซับซ้อน สวยมากเลย ดีดี บรรยากาศก็ดีดีค่ะ เฮ้ย <laughs> นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนั้นจะเป็น แม่น้ำโขงสุดเขตประเทศไทยเลยค่ะ เขาบอก วัดอาฮง จังหวัดบึงกาฬค่ะ แม่น้ำโขงสุดเขตประเทศไทย ฝั่งนู้นจะเป็นลาวนะคะ บรรยากาศดีมากเลย สวย <laughs> รวยอย่าซื้อหวยในวัด อยากซวยซื้อหวยในวัดค่ะ จริง <laughs> จริงพี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเอามาส่งให้แม่ดู เรามาวัดอาฮงนะคะ ตรงนี้ ฝั่งนู้นเป็นลาว ฝั่งนี้เป็นประเทศไทย ตรงกลางเป็นแม่น้ำโขง นี่คุณยายก็มาถึงแล้ว บึงกาฬ อืม มาถึงจนได้วัดอาฮง นี่เป็นถ้ำพระอุปคุต บริเวณรอบๆมีสวนหินนะคะ เราสามารถเดินชมได้ค่ะ มีพระพุทธรูปต่างๆให้เราได้สักการะนะคะ นี่เป็นพระศรีวลี นี่เป็นหลวงปู่ทวด เป็นสวนหินมั้งคะตรงนี้ ตรงนี้สวย วัดอาฮงค่ะ เห็นวิวแม่น้ำโขง สวยมากๆเลย เป็นพระธาตุเจดีย์ ศรีอาฮงค่ะ ใช่ไหมพระธาตุเจดีย์ศรีอาฮงป้ายทางนี้ โอ้พี่ยอดไปแล้ว บริเวณด้านหน้าจะมีเจดีย์ศรีอาฮงนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ เป็นพระเจดีย์อยู่ติดถนนเลย สวยงามค่ะ โอ้ยัดขึ้นไปแล้ว พระธาตุเจดีย์ศรีอาฮง อ๋อ สวย ยังไม่ทันจะขึ้นเลยเหนื่อยละ อืม สวย ต้องถอดรองเท้าเหรอพี่ออส เขาบอกเหรอคะ โอ้ ดูวิวค่ะ ห้ามปีน นี่ติดถนนเลยค่ะ เห็นคอตั้งบ่า นี่เป็นสวนหิน อืม สวย เป็นไรนะ
พระเจดีย์ศรีอาหง
พระเจดีย์ศรีอาหงเหรอ
ศรีอาหง
อยู่ด้านหน้าเลยเนาะพี่นะ
ติดถนน
ติดถนนใหญ่เลยใช่ปะ
หันหน้าออกถนน
เออ หันหน้าถนนใหญ่สวยๆค่ะ อันนี้เราเดินลงแล้วนะ เดินลงก็ต้องค่อยๆลงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหงุยตุ๊บลงไป แต่ว่าทางขึ้นไม่สูงมากเนาะพี่นะ ไม่ชันอ่ะ นิดเดียวขึ้นไปนิดเดียว สวยค่ะ ค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ช่อง Sister Journey สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเราพาไปชมหินสามวานกันนะคะ ไปค่ะ มีตัวอย่างให้ดูนิดหน่อยค่ะ หินสามวาน เห็นตัวพ่อด้วย สวย